โอ้โห เรียบร้อย โดนจนได้ โอ้โห พี่น้องครับ โอ้โห มันหนูขาต่ำ มันหนูพุกตัวนี่ พี่น้องครับ บักยักษ์ใหญ่ บักยักษ์ใหญ่ครับผม โอ้โห สามตัว หมายนี่ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม มาอีกแล้ว กับคลิปนี้ หมายนี่ หมายในตำนานครับผม ได้หนูใหญ่จักเทื่ออยู่ ได้ตั้งแต่ลูกมันครับ มื้อใดก็ได้ มา มื้อนี้ได้เหยื่อเด็ดมาครับผม กระปุกนี่หยังวะติ เดี๋ยวจะเปิดให้มึง <coughs> เคยได้หนูใหญ่ย้อนอันนี้มาแล้วครับ ชืบ <laughs> กะปูครับผม แม่ผมไปขุดมา ทีเด็ดครับ ลองเบิ่งปูนานี่ ปีนี้หายากคัก นี่ครับผม ที่เสียบก็คือ เสียบมั่วๆ เสียบตรงไหนเลย เสียบตรงไหนก็ได้ดอก นี่ครับผม โอ้ย ตายซ้ำหรอวะ เสียบแหวงสิล่ะพี่น้อง ตายก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวไปวางก่อน นี่ วางมันปากฮูหม่องนี่ หนูแล่นออกแล่นเข้าซุมื้อ เหยื่อข้าวโพด เหยื่อห้ำอ่อน เหยื่อข้าวเม่าเอามาใส่บ่เคยถืกเลยครับ มื้อนี้เจอกับปูนาเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด ติดตามกันเบิ่งครับ สิไปใส่สู่หมายที่ผมดักไว้ล่ะ ผมบ่ทันได้ถอดออก กะปูมีอยู่ 10 ตัวครับผม เนี่ย เบิ่งบ่วงเฮาก็ยังอยู่อยู่ นี่ เบิ่งฮอยมันขวัดนี่ ใส่นี่อีก เอา เดี๋ยวขอใส่ก่อนพี่น้องครับ นี่แหละครับ หลังแรก บ่มีหม่องตั้งกล้อง เดี๋ยวผมใส่ก่อน เดี๋ยวสิเฮ็ดดีๆ แล้วก็ใส่มันครบกันครับผม ไม้นี่ก็ใส่ครับผม ใส่บ่หลาย ใส่สองหลัง เพราะว่าเหยื่อหมด หมายที่เฮามาใส่แงบนะครับนี่ ย่างลำบากลำบากจักหน่อย โอ้ย เดี๋ยวมื้อเช้าครับผม เจอกันพี่น้อง มาเบิ่งบ่วงนำ บ่ถืกจักเทื่อดอก ทั้งบ่วงทั้งกับ ได้แต่โดดเหรอยกกันแท้นี่ บ่วงยังอยู่สบายดี กะว่ามันบ่แล่นฝั่งพุ้นน่ะ มันแล่นฝั่งนี้ ใส่ไว้แค่สองหลังครับผม ติดตามมันครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ลมหนาวๆ อีสานบ้านเฮา อากาศเย็นแฮง บ่วง มีหยังมาใกล้ดอก บ่วงก็ได้ ยามเว็น <laughs> มีหยังมาใกล้ดอก โอ้ ลมมา พ้อกันมื้อเช้าครับผม ถ้าบ่หนาวนี่สิมาใส่แงบอยู่พี่น้อง อากาศหนาวโพด
สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้องครับ 6 โมงกว่าๆ ครับผม สวัสดีครับ หนาวครับมื้อนี้ แต่งตัวแบบอยู่เมืองนอกจักหน่อยครับ พาพี่น้องมายามหนู เอาหม้อแบตมาพร้อม ว่าสิมืด จะเปิดไฟจักหน่อยกันครับ เป็นมืดๆ อยู่ อากาศเย็นครับ ทั้งกับทั้งบ่วง โอ้ย บ่ดีด มันบ่ดีด บ่ถืก เดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดครับ ผ่านอยู่ เหยื่อเฮาเป็นปูนาครับ มื้อนี้ แล้วก็กับเฮาพี่น้อง บ่วงบ่เห็นหลังหนึ่งครับ นี่บ่วงเฮา นี่ ปูนาบ่ถืกซ้ำ เออ แต่ว่าบ่วงหายหลังหนึ่งครับ ใส่ไปสามหลังอยู่นี่ มันไปใส่ <coughs> ขออภัยครับผม บ่เห็นบ่วงครับ เห็นแต่หลังนี่ เดี๋ยวหาก่อนพี่น้องครับ บ่วงหาย บ่พ้อเอง เห็นแล้วครับ ว่า <laughs> อยู่นี่ส่วนมากสิเป็นบ่วง ครับ มีอยู่สองสามหลัง บ่ถืก เละ เละตุ้มเป๊ะ บ่ผ่านเลยตัวนี้ โอ้ย กะปูกะบ่เข้าครับ กลับหลังหนึ่ง ไปแบบนี้ละ โอ้ย ฮอยมันผ่านอยู่พี่น้อง บ่ถืกซ้ำ ฉลาดแท้หนูอยู่นี่ พุ้นน่ะ ขี้มันใหม่ๆ เลยครับ โอ้ย มันผ่านเลยเปียง บ่ถืกอะ เออ เดี๋ยวมื้อแลงมาเฮ็ดใหม่ ผ่านสู่หลังเลย แต่ว่าบ่ถืก ไอ้ยา มาฟังทางนี้ก่อน ฟังทางนี้ก็บ่ถืกครับ โอ้ย มาสวยพี่น้อง บักหลายหมาย บ่สนเลยปูนา ปูดีๆ ไหม เอ้า บ่ถืกแล้วครับผม ไปหมายต่อไป สี่หมายพุ้นนะ ใส่ไว้ อ้อมทีบอยู่ มื้อแลงก็มาเฮ็ดบ่วงใหม่อยู่ครับ พานอยู่ หนูน้อย เป็นหนูใหญ่ ไปครับผม สวยแล้ว หมายต่อมาครับผม ใส่เหยื่อข้าวสาร อ้นข้าวเปลือกกับฮำอ่อน เพราะว่า กะปูนาเหมิดครับ โอ้โห เรียบร้อย โดนจนได้ โอ้โห พี่น้องครับ โอ้โห หนูขาต่ำ มันหนูพุกตัวนี้ นี่ เสร็จข้าวเปลือก <laughs> โอ้ โดนจ้า เห็นบ่ หลังนี้นะครับ ที่หนูตัวนี้นะ ควัดกัดถมครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ถิ่มไว้ครับ ต้องหวานเลย มันที่มันอันนั่นผมนะครับ ควัดขี้ดินถมกลับผมนะครับ โดน โอ้โห สวย สวยครับผม สวยสวย ตัวสวย โอ้ย มึงอ้วนคักพี่น้องครับ งามคักตัวนี้ ฮ่าฮ่า อ่อนๆ มึง ตาที่เพิ่งถืกมาเช้านี่ครับ อ่อนๆ เลย อุ่นๆ อยู่ ไปครับ โอ้ย แจ๋ว สองลังครับเดี๋ยวนี้ กูออกก่อนได้เหรอ ฮำอ่อนกับข้าวเปลือก บ่ได้ผสมหยังครับ ถอดออกหลังอยู่นี่ อู้ โดน หนูสิงติ โอ้ หามันเลยบ่แม่น เห็นใบไม้ครับ ตัวเจ้าของ <laughs> บอกแล้ว อย่าล้อเล่นกับของแท้ อย่าล้อเล่นกับของแท้ โดนอีกครับผม นี่ เต็มเต็ม อันนี้หนูขาต่ำ เต็มเต็ม ชึบ อุ้ย กลับหาย เอิ้นบ่วงมีขาด อู้ พี่น้องครับ บักใหญ่ บ่วงกระถืก อู้ บ่ตาย โอ้ อุ้ย เดี๋ยว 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 หนูใหญ่ครับผม โอ้โห บักยักษ์ พี่น้องครับ บักยักษ์ใหญ่ บักยักษ์ใหญ่ครับผม โอ้โห สามตัว หมายนี่ ว่าอยู่ มันหาย คือหาย โอ้โห ตัวแรกของปีครับ ที่ใหญ่ปานนี้ บักหนูโทนใหญ่ โอ้โห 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 สามตัว โอ้ อะไรแบบ อะไรกันนี่ พี่บ่วงอะ ใส่บ่วงสองหลังครับผม โอ้ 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 บ่วงสองหลังกับสามหลัง โอ้ย บักใหญ่ มาพี้ก่อน มาพี้ก่อน ป๊าด จั่งใด๋ประมาณกักแต่ผู้ชายคนนี้ไหม ฮ่าฮ่า ฮ่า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  ฮึบ ทุลักทุเล ทุลักทุเลจักหน่อย พี่น้องครับ เบิ่งหนูตัวนี้ โอ้ย โอ้โห หนูแผง หนูพุกใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โห ปูนา ปูนาเฮาว่าทันได้ได้ผลอยู่เด้ครับ แต่ว่าเมืองคนนี้ติล่ะ โอ้โห โอ้โห ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ครับผม ไหน เนี่ย ตัวน้อยกระถืก ใส่บ่วงแค่สองหลังนะครับ หลังอยู่นี่ พี่น้องครับ <laughs> เนี่ย เบิ่งอีกแล้วเปียครับนี่ โอ้โห จังครับวันนี้ สามตัวครับ ไม้นี่ มึงมันพันหลุมอุ่ม ตาย ตัวใหญ่ครับ ตัวงามครับพี่น้องครับ หนูตัวนี้ไหม โอ้โห โอ้โห สุดยอด <coughs> โอ้ย อีกสองหมายครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ เดี๋ยวขอเก็บจัดการหมูนี่กัน ตัวนี้บ่ทันตายครับ จัดการมันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันกัด ไปครับผม ลุยต่อ สุดยอด หมายที่สาม <laughs> วันนี้คึกคักเลยพี่น้องครับ โอ้ย วันนี้ไปดักหนูตีนต่ำ ได้หนูพุกใหญ่เสยแล้ววันนี้ไหม คือจวดนะครับผมมื้อนี้ บ่ห่วงหยังแล้ว พาพี่น้องมายาม ซื่อๆ บัดนี้ ถือว่าถือกระซัง สามตัวเน้นๆ บ่มีหยัง ไม้นี่ ซีรี บ่มีหยังเกิดขึ้น อู้ โดนอีกเสย ตัวที่สี่ หู คนจะหมาน ทำอะไรก็หมานจ้า ตัวที่สี่ โอ้โห โอ้ ตาย จะไปขัง จะไปไว้ยังไงล่ะ สิมาเต็มตู้เย็นไว้เตะ พี่น้อง นั่น เหยื่อกะปูเฮาบ่ถืก ถ้าสิหลายปานนี่ ถ้าสิหมานปานนี่ <laughs> โอ้ พระเอก พระเอกตัวจริง เฮ้ย ปลาคอ เอ้า ยอดปลาคอครับผม เฮ้ย คือหมานแต่มื้อนี้ ยอดปลาคอแล้ววะนี่ไหม มันเบือนมาแล้ววะครับพี่น้อง ถุงหยัง เอาซะเลย ได้ฮอดปลา ได้ฮอดหนู คนจังได๋มาหมานคักแต่พี่น้องครับ ไอ้ยา เออ มาสร้างมาแต่ มีอีกบ่ ตัวกำลังคั่วพอดี เดี๋ยวผมใส่ไว้นี่แหละ เหยื่อกะปูเฮามาทำงานเลยพี่น้อง มาทำงานก็ใส่มันไว้นี่ ฮึบ ซื้อได้ละ อุ้ย ดีด ดีดแต่ว่าบ่ถืกครับ พี่น้อง กะปูหาย มื้อแลงมาเฮ็ดใหม่ <laughs> กะปูก็ยังอยู่อยู่ ได้ฮอดปลา ได้ฮอดหนู คัก บอกเลยว่าคักครับมื้อนี้พี่น้อง คักขนาด สี่แต้มเคยมีบ่เฮา ช่องเฮาเคยมีนำเขาบ่ แต่เก่าตัวเดียวก็ลำบากละ เพื่อสิได้แต่ละตัวนี่ โอ้โหโห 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 เหยื่อกะปูมาทำงานเลยครับ ไปเมื่ออีกหมายหนึ่ง หมายแรกที่เอาใส่ ไปครับผม จวด มาเบิ่งหมายสุดท้ายเฮา หมายที่สี่ เบิ่งบ่วงก่อน อันดับแรก มุนเอเล่ห้อยมันขวด โอ้ มาทางนี้เลย บ่วงไม่มีอะไรเกิดขึ้น บ่วงบ่หมาน อยู่นี่ เขายาก กลับนี่ว่าต้องเว้าถึงครับ เขายากแฮงกลับ อู้ย ดีดครับพี่น้อง ดีดทั้งหมดเถือก เหยื่อปูเฮา เสียงไว้นี่ก่อน <coughs> โอ้ ดีด โอ้ย หนูท้องขาว โอ้ย เขาก้อนหนูใหญ่ตัวนี้ เดี๋ยวมื้อแลงสิเอามาลองใหม่ สำหรับเหยื่อปู เพราะว่ามีอยู่ เหยื่อปูเฮายังเหลือ เหลือสี่ห้าตัวอยู่ เบิ่งพี่น้อง ดีดทุหลังครับ เหยื่อปู แต่ว่าบ่ถืกครับ บ่ครับนี่ น่าสิเอาไปกินล่ะ น่าสิเป็นหนูซิงนี่แหละเข้าก่อน โอ้ หมดแล้ว หลังสุดท้ายครับ อยู่ในฝุ่นกอไผ่ฝุ่น โอ้ ถืกดอกหลังนี้ ไปไว้ซื่อๆ มีหอดห้อยกิน <laughs> ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ได้ 4 แต้ม สวยๆ บักใหญ่ไหมพี่น้องครับ ปีนี้หัวตะได้บักใหญ่ตัวนี้ล่ะ ตัวแรกเลย ปูนาบ่ได้นะครับผม ได้แต่ข้าวสาร พระเจ้ามาหาเปิดกบด้วยครับนี่ เฟี้ยง น้ำแห้งแล้ว คนหากบก็มาเปิดกบ อู้ นี่หลังหนึ่งบ่ได้พี่น้อง ดีดอยู่ทั้งฟ้าพุ่น บ่ถือครับ หนูซิงเล่นเหรอ หมดแรงเอามาใส่ไหม ดีดสู้หลังครับ ปูบ่ยังเลย แต่ว่าบ่ถืก สรุปผลงานเฮาดีกว่า ดูกันแบบจะจะ สวยๆ จ้า สวยๆ จ้า เธอจ๋า นะจ๊ะ นะจ๊ะ เธอจ๋า เธอจ๋า <laughs> แม่นหยังล่ะนี่พี่น้องครับ กองเอเล่เลย มันเป็นหยัง มันเป็นหยังครับผม ผมเอาอันนี้หนีบไว้ครับ ถืกบ่วง บักใหญ่ยักษ์ตัวแรกของปีครับผม ตายแล้ว มึงเอาโลดครับ 5-6 ขีดอยู่บ่ได้อยู่บ่ ที่พ่อข่อยตัวนี้ เบิ่งในเบียงครับ พู้นนะ เขียวเพิ่นนะ โอ้ ตัวใหญ่ตัวงาม มึงกกหางอ้วนท้วนสมบูรณ์ ตัวนี้แหม โอ้ย งามคักพี่น้องครับ หนูพุกเกือน หนูเมียทำตัวนี้ เรียบร้อย ตาย คนนี้หนูขาต่ำ บ่น้อยเด้อครับนี่พี่น้อง ตัวสวยอยู่ อึ๊บ เอาใส่คอไว้ นี่มันยังล่ะนี่ ทำนี่ก็อยากมาน้ำหมู่ เหยื่อปูนาอย่างดี แรกแล้วเหยื่อปูมาใส่ไม้นี่ไหม นี่ หนึ่งตัวติดบ่วงเด้อครับนี่ ผมเอามาใส่ไว้มันบ่ตาย อย่ามันหลุดครับ สรุปผลงาน เอเล่ครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ย คนจั่งใดมาหมานคักแต่พี่น้อง เคยมีบ่นี่ แบบนี้ เคยมีบ่ ไปถ่ายรูปนำเขาก่อน เรียงกันหลายๆ แล้วก็สิถ่ายรูปคือเขาก่อนพี่น้อง มันก็สิคือได้หลาย โอ้โห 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 โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงตามลำดับครับผม ความหมานของเขาคนนี้ <laughs> ห้าแต้ม <laughs> นับวันนี้แล้วเด้อครับผม เอา จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กำลังใจได้เด้อ บ่วงสอง กับสองครับผม แต่ว่าผมเอามาใส่บ่วงหมด เพราะว่ามันบ่ทันตายครับ หมานครับผมมื้อนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กำลังใจ ช่องน้อยๆ คนอีสานบ้านเฮาคือเก่า เอเล่ครับ เต็มหน้ารถอาญะ จะมาเป็นอย่างแน่ บุญอุ้ยปุ้ย ไป สวัสดีครับผม เบิ่ง เก็บไปจั่งซี้ละ